โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ Origin Realms ในเกม Minecraft นะครับผมก็วันนี้กลับมาใน อี พี ที่สามครับ ซึ่งใน อี พี ก่อนครับสัญญาทุกคนว่าผมจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า โรงปลูกผักให้ทุกคนใช่ไหมครับ เป็นสไตล์ไทยๆซึ่งผมก็ ทำตามสัญญาเรียบร้อยนะครับ ในการสร้างโรงปลูกผักอันนี้ ซึ่งใช้เวลานานพอสมควรเลยกว่าจะสร้างเสร็จ ซึ่งผมก็เอาแบบมาจากฝรั่งคนหนึ่งครับที่เขาก็เล่นเซิร์ฟนี้เหมือนกันนี่แหละ ผมก็เอาแบบของเขามาเลยนะครับ ก็สร้างมาสวยงามมากนะทุกคนก็ ใครอยากสร้างก็ ไปดูฝรั่งคนนั้นนะครับ เพราะว่า มันก็สร้างไม่ยากมากครับ แต่ว่า เราก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ซึ่งผมพาทุกคนดูข้างในกันเลยนะในการสร้างผมนะครับทุกคน ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าสังเกตได้ว่าทำไมมันถึงบางทีมันยังโล่งอยู่ใช่ไหมซึ่งอยากผมจะมาระบายให้ทุกคนฟังนะ คือจะบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยกะว่าถ้าปลูกผักทีเยอะๆขนาดเนี้ยแป๊บเดียวมันก็สร้างไอ้พวกแบบที่ปลูกผักอะ planter box อะเต็มไม่ใช่ทุกคน แต่ปัญหามันอยู่ว่า พอมันปลูกผักอะไม่รู้นะว่าเป็นเพราะเหตุอะไรทุกคน พอปลูกผักอย่างเงี้ยทุกคน ผักที่เราได้อะผลผลิตมันกลับน้อยลงเยอะมากทุกคน คือปกติอะใส่ multiply ไปไอ้คูณสองทุกคน ปลูกผักทีต้องได้ประมาณสี่อันใช่ปะไอเนี้ยเหลือหนึ่งถึงสามอัน ซึ่งผมว่าไม่ใช่ทุกคนผมเลยคิดว่าการปลูกผักในทีมเนี้ยมันคงน่าจะไม่ตอบโจทย์มั้งครับทุกคน เพราะฉะนั้น เราก็คงต้องจากลาสถานที่อย่างนี้ครับ แล้วก็ เอาสถานที่อย่างเงี้ยเนี่ยทุกคนดูข้างบนเนี่ยก็ยังไม่เสร็จนะทุกคน แต่ว่าโครงสร้างก็ประมาณนี้กัน ซึ่งเราต้องจากลาสถานที่อย่างนี้กัน เพราะผมคิดว่าถ้าเราปลูกผักเนี้ยต่อไปอ่ะ มันก็คงจะได้ผักทุกคน แต่ได้ผักเป็นปริมาณที่น้อยมาก เพราะฉะนั้นผมจะทำการย้ายสถานที่ปลูกผักของเรานะครับไปไว้ตรงนู้น คือผมจะทำเป็นที่ปลูกผักอะเอาไว้ฟาร์มต่างไว้ตรงนู้น ส่วนสถานที่อย่างนี้ เดี๋ยวผมจะทำให้มันปลูกผักเหมือนเดิมทุกคน แต่ว่า ตกแต่งเท่านั้น บอกเลยตกแต่งเท่านั้น ให้ผมฟาร์มกันจากตรงนี้ผมไม่ไหวครับ เพราะฉะนั้นผมจะพาทุกคน ไปชมสถานที่ของเรากันก่อนเนี่ยให้พาทุกคนดูเลยฟึ๊บเป็นไงทุกคน สวยไหมสวยไหม เดี๋ยวพาดูจากด้านข้างเลยทุกคน นี่พาดูจากด้านข้าง เป็นไง สวยงามมากนะครับ โอเคนะทุกคนก็ตามนั้นทุกคนเราจะทำการย้ายฟาร์มปลูกผักของเรานะครับ ซึ่งสำหรับใครที่อยากจะทำเป็นฟาร์มผักนะครับ แบบเอารายได้นะครับ แนะนำว่าอย่าทำแบบผมครับ ซึ่งความจริงอ่ะผมยังไม่รู้เลยว่า มันจะได้ผลผลิตดีเท่าเดิมไหม แต่ว่าผมก็ทำการย้ายก่อนแล้วกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาย้ายฟาร์มปลูกผักเลยนะ คือเพราะว่าไม่งั้นรายได้เราต่ำหมดทุกคน แล้วเดี๋ยว อี พี หน้านะครับ อี พี หน้าผมจะมาทำการ ทำให้ฟาร์มของเนี้ยมันสวยงามเป็นเหมือนแบบ เอาไว้ตกแต่งเท่านั้นเลย เพราะว่ารายได้มันต่ำมากทุกคน เออประมาณนี้ ประมาณนี้นะทุกคน ตอนนี้เรามีที่ปลูกผักทั้งหมด ยี่สิบสี่ อันนะครับ ยี่สิบสี่ อันนะ planter box ของเราก็ ผมก็จะย้ายไปไว้ตรงนู้นตรงนี้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยก็ได้นะครับ โอเคนะ ซึ่งเดี๋ยวบอกกันนิดนึง ขอย้อนพูดเรื่องนิดนึง คือตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปทำเป็นตกแต่งเท่านั้นนะ ซึ่งเดี๋ยว อี พี หน้า เรามาทำตรงนี้กัน เดี๋ยว อี พี หน้ามีเงินมี ruby เยอะๆ ผมจะเอา planter box แล้วตกแต่ง วางต้นไม้ วางไฟอะไรให้สวยนะครับ ในไอ้นี้แต่ให้คนชมนิดนึงในความสวยงามแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำเป็นฟาร์มจริงจังตรงนู้นกันนะครับ ซึ่ง ผมขอเวลาเตรียมของแป๊บนึงนะครับ ก็เดี๋ยวตัดเลยนะครับทุกคนฟิวโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการเตรียมของเสร็จแล้วจริงๆไม่ได้เตรียมอะไรเยอะแยะหรอกคือ หลักๆเลยก็คือไอ้แค่นี้ครับคน planter box ไม้ไม้พวกนี้แหละ ซึ่งถ้าถามว่าผมจะทำยังไงใช่ไหมกับบริเวณตรงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าผมจะทำการ เหมือนแบบให้มันเติมน้ำได้ง่ายที่สุดทุกคน เพราะฉะนั้น ผมจะพาทุกคนไปดูการสร้างกัน ผมไม่รู้ทุกคนจะเข้าใจผมว่าแต่ว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตถามแบบครับว่าผมจะอธิบายผมทำยังไงนะครับ ทุกคนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยโอเคถามแบบนะครับเจอกัน โอเคครับนี่ก็เป็นเสียงที่ผมอัดแยกนะครับ ทุกคนซึ่งผมอัดแยกนะเพราะว่า timelapse มันค่อนข้างยาวกลัวทุกคนจะเบื่อกันนะครับ ผมอธิบายว่าที่ผมเดินกลับไปเนี่ยคือผมนะครับไปเอาของผมหยิบของมาผิดนะครับ ทุกคนแล้วก็รายการออกแบบอยู่ที่ผมวางดินไว้อย่างนั้นทุกคนเพราะว่าให้มันเป็นน้ำ infinity ตลอดเวลาครับกดตรงไหนก็เป็น น้ำก็เต็มนะครับแล้ววาง planter box ตรงข้างบน slab เพราะว่า slab เนี่ยมันจะให้เรามีช่องให้เราเอาน้ำแล้วน้ำไปใส่ใน planter box นะครับแล้วผมขอตัดเข้าสู่เสียงจริงอัดต่อเลยครับไปกัน ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนนะครับกับฟาร์มที่ผมได้ทำการสร้างแบบเน้นฟาร์มโดยเฉพาะนะครับก็จะเห็นได้ว่ามันไม่มีความสวยงามอะไรเลยนะครับผมซึ่ง ผมจะอธิบายให้ฟังให้ผมถึงทราบนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวไปดูกันเลยก็คือว่า หลักการเนี่ยคือปกติเนี่ยน้ำเนี่ยเวลาเติมเนี่ยทุกคน กดปุ๊บอย่างเงี้ยมันเป็นน้ำ infinity ใช่ทุกคนเราจะกดตรงไหนก็ได้อย่างนี้ยังไงมันก็เป็นเหมือนเดิมครับซึ่งตรงนี้ทุกคนไม่ต้องกลัวเลยนะ มันแค่แบบ เป็นบั๊กของเกมอ่ะมันแค่เป็นบั๊กของเขาครับแต่ว่าก็ยังไม่เป็นไรปกติ โอเคนะครับทุกคนซึ่งหลักการเติมน้ำคืออย่างนี้ได้เลยนะทุกคนมันจะไวมากจะไวกว่าเดิมเยอะ ถ้าเราทุกคนเติมน้ำก็แบบชึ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 บ แค่นี้ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยนะ นะทุกคน ทุกคนกดเมาส์ขวาค้างไว้นะ คลิกขวาค้างไว้ฟึบฟึบอย่างนี้เลย โอ้ระวังด้วยนะระวังด้วยนะ คลิกขวาค้างไว้เลยนะครับ ทุกคนนะ คลิกขวาค้างเลยซึ่งเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมจะไปเอาเป็นเหมือน torch นะครับ ไปแปะข้างหลังอีกนึงนะครับ ให้แบบมันมีไฟสว่างหน่อยนะก็ เดี๋ยวเดินไปพร้อมกันเนี่ยคนไม่ไม่ต้อง timelapse ไปทั้งสิ้นนะครับ ทุกคนนะ เพราะว่ามันไม่มีคลิปจะลงนะคือตอนแรกอะทำคลิปอันนี้แหละแต่ว่า มันดันใช้ไม่ได้ทุกคนคือไหนๆมีไฟแล้วมันยังไงก็ต้องทำเนี่ยอ่ะเขาจุดตรงนี้พอดีก็ เดี๋ยวเราไปกันนะครับ ทุกคนนะ อือฮึ เอ้ยทุกคนเราอาจจะตกแต่งนิดนึงก็ได้นะทุกคนเราก็ ใช้เป็นไม้สปูดอันนี้แหละทุกคน หาไม้อื่นแป๊บนึงนะจ๊ะ แบบนี้ก็ได้นะทุกคนแบบนี้ ทำ craft เป็น stick นิดนึง ทำเป็นรั้วอย่างเงี้ยนะทุกคน craft มาสัก เก้าอันก็เพียงพอแล้ว อ่ะเราอาจจะทำแบบนี้ได้ทุกคนก็จะทำให้ฟาร์มเราดูสวยขึ้นนิดนึงนะทั้งที่มันแบบกระจอกงอกง่อยทุกคนดินนะครับ ดิน แต่นี้มันเป็นฟาร์มเน้นฟาร์มไปทุกคนเราก็แบบไม่ต้องสวยงามมากอะไรก็แบบ ทุกคนก็จะแบบปึ๊บมาทีนึงแล้วก็แปะปึ๊บปึ๊บแล้วก็ทอดมาอันนึง ฟึบอ่าเป็นให้ความสว่างนะครับเราจะเว้น หนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคน เออนั่นแหละประมาณนี้นะครับโอ้ my god วางผิด <laughs> โอ้ my god วางผิดหนึ่ง สามสี่ห้าอะไรวะนี่จริงๆคนก็ช่วยไปสองสามสี่ห้าคนก็แปะไปทีนึง เอาจริงอยู่ความถูกใจแต่ละคนเลยนะครับเอาประมาณนี้แล้วก็ แปะ แปะแล้วก็ใส่แปะทอดไปนะ ทอดทอด ทอด อย่างนี้อย่างนี้ ซึ่งมันจะเป็นฟาร์มที่ง่ายขึ้นนะครับเวลาทุกคนทำฟาร์มจริงในเกมนะ อ่ะอะไรประมาณนี้ทุกคน หลายคนก็สามารถแบบฟึบฟึบแล้วก็ฟึบเติมน้ำนี้ได้ทันทีนะครับซึ่งมัน easy มาก อันนี้ไม่เน้นฟาร์มโดยเฉพาะนะทุกคน ซึ่งเดี๋ยว อี พี หน้าผมก็จะมาทำการสร้างตรงนั้นให้มันสวยงามเป็นสถานที่ตกแต่งนะครับก็จะฟาร์มเงินให้ทุกคนดูนะครับซึ่งตอนนี้ก็ขอลากันก่อนนะครับอันนี้ก็สวัสดีครับเจอกันบ๊ายบายกดติดตามด้วยนะจ๊ะทุกคนนะ